สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับพิมอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยใส่เสื้อ Hard Rock Cafe เลยนะ มันเป็นเสื้อที่แบบเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนสาขาไหนใกล้ๆเราก็ไปซื้อเสื้อของเขามานะคะ คือด้วยความแบบ อยากไปเที่ยวมากแล้วอะคือมันปิดมาหลายเดือนมากแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้ดีกว่า วันนี้เนี่ย แบรนด์นี้นะคะที่ชื่อว่า Sudio เขาส่ง หูฟังมาให้ ทีนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นก็คือ ส่งมายังไม่ได้เปิดเลยคือแบบ new เลยนะคะที่ด้วยความที่พิมเนี่ยเป็นคน low tech มาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพิมจะมาลองดูว่าถ้าคน low tech ขนาดพิมเนี่ยสามารถจะ connect หูฟังได้เองโดยไม่มีใครมาช่วยแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมมันมันเกิดขึ้นได้จริงไหมนะคะ เรามาแกะกันเลยดีกว่าอยากจะเห็นเหมือนกันว่า first impression จะเป็นอย่างไรยังไงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยพิมมีการใช้หูฟังเหมือนกัน จะเป็นหูฟัง Bluetooth บ้างก็มีหรือจะเป็นหูฟังแบบที่ยังเสียบสายที่ตรงก้นของของโทรศัพท์ก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าอันไหนที่สะดวกกว่ากัน ช่วงที่แบบไปฟิตเนสแบบประเภทเดินเครื่องอะไรอย่างเงี้ยบางทีพิมก็ใช้แบบที่เสียบสายไปเลยเพราะว่าพิมขี้เกียจมานั่งเซตอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าเป็นแบบเสียบก็คือจึ๊กแล้วก็ฟังได้เลยถูกไหม แต่ถ้าเกิดไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะลงไปว่ายน้ำพิมก็จะใส่หูฟังแบบที่เป็น Bluetooth จะได้เอาโทรศัพท์วางไว้ข้างๆสระแล้วก็ว่ายน้ำไปฟังไปได้เพราะปกติพิมลอยคออยู่แล้วพิมจะใช้โฟม ใส่หมวกใส่อะไรแล้วก็มีหูฟังนะคะ เพื่อความ เขาเรียกเพื่อลดความน่าเบื่อของการว่ายน้ำคือพิมมี playlist อยู่บนพิมมี playlist ของของ Spotify อยู่วันนี้นะ แล้วพิมจะมี playlist ของพิมที่ชื่อว่าเดี๋ยวนะ Your Library นี่ค่ะ ชื่อ playlist ของพิม Swim is boring คือเราพิมพ์นะการว่ายน้ำคือความน่าเบื่อของน่าเบื่อของน่าเบื่อคือมันมันคือการที่แบบเราลงไปอยู่ในในสระว่ายน้ำแล้วก็ลงไปเงียบๆแล้วเราก็ว่ายไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสำหรับพิมพ์น่าเบื่อมากคือพวก treadmill พวกอะไรอย่างเงี้ยเรายังฟังเพลงได้สบายๆนะคะ เปิดมาปุ๊บข้างในก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ห่อมาอย่างสวยงามนะคะ ปิดกระดาษดำมา ปุ๊บแกะ ปึ๊บปึ๊บแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ทีเนี้ยต้องบอกว่าอันเนี้ยเขาส่งมาให้เพราะว่าเหมือนกับเขาจะมีเป็นแบบโปรโมชั่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะคะเอามาอ่านให้ฟังแล้วกันอันนี้คือ วันนี้เอาทุกอย่างมีทั้งโทรศัพท์ทั้งกล้องทั้งคอมตรงนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีเป็น เอ่อส่วนลดให้นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมดอายุ สามสิบ ตุลาคมนี้ จะใช้ซื้อสินค้ารุ่นใดก็ได้ในเว็บไซต์โดยใช้โค้ดที่ชื่อว่า missPimpaka บังเอิญว่าเขาส่งมาให้มั้งเขาก็เลยให้โค้ดที่เป็นชื่อพิมพ์เพื่อความสะดวกแต่พิมพ์ไม่ได้ได้ส่วนแบ่งทางการตลาดหรือได้เงินอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกอันนึงก็คือเป็นโปรโมชั่นของวันแม่นะคะ ที่ทาง Sudio ทำขึ้นก็คือ เมื่อซื้อหูฟังรุ่นใดก็ได้รับของขวัญจาก Sudio สอง ชิ้น เป็นกระเป๋าสะพายข้าง tote bag แล้วก็เคส card หนังวีแกนสีดำนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้เนี่ยจำกัดเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปถึง สิบสอง สิงหาก็คือแบบโปรโมชั่นวันแม่แหละนะแล้วก็สินค้าส่งฟรีถึงที่หากไม่พอใจ Sudio ยินดีคืนสินค้าฟรีนะคะ แล้วก็คืนเงินภายใน สามสิบ วันนะคะ แล้วก็สินค้าทุกชิ้นรับประกันนาน สิบแปด เดือนเมื่อลงทะเบียนกับ Sphere ซึ่งจริงๆแล้วพิมยังไม่ทราบเลยว่า Sphere มันคืออะไร แต่ไม่เป็นไรเอาไว้ตามนั้นก่อนนะคะ น่าจะเป็นในนี้น่าจะคือมีเหมือนกับมีของแถมแล้วด้วยเลย เพราะว่าจากที่พิมเห็นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวหูฟัง หูฟังมันไม่ควรจะแพ็กเกจใหญ่มากมายเลยถูกไหมคะ ซึ่งเขามีสองสีให้เลือกมั้งตอนที่เขาแจ้งพิมมาก็คือจะมีสีขาวกับสีดำนะคะ พิมก็เลยเลือกสีขาวไป เพราะสีดำเนี่ยมีแนวโน้มว่าพอใส่ไปในกระเป๋าหรืออะไรนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะสลายหายไปเลยมันล้วงแล้วก็ไม่เจอนะคะ แล้วก็ในนี้มีเป็น อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นกล่องดำๆ น่าจะเป็นเจ้าเคสอะไรเมื่อกี้ที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองเปิดดู น่าจะใช่แล้วแหละ อ่าใช่เคส เอ่อเป็นแบบกระเป๋าใส่บัตร card เขาเรียก card ใส่ card นะคะ แล้วก็เป็นหนังวีแกนอะไรเนี่ยเมื่อกี้ตามที่บอกเมื่อกี้ เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปก่อนใส่กลับเข้าไปก่อนนะอันเดี๋ยวนี้ก็น่ารักดีนะคะ ใส่แบบกล่องบางๆแบบนี้มา แล้วก็มีอันนี้ คืออะไร เดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ มันคือถุงค่ะ เผื่อเราจะแบบว่าเอาไปให้เป็นของขวัญอะไรอย่างนี้อีกทีมั้งเดาเอานะ ก็คือแบบ จะได้สามารถ นี่ไงมีป้ายแบบเออๆเข้าใจละ ก็คือถ้าเกิดสมมติคุณจะซื้อเป็นของขวัญให้ใคร คุณก็เอาเจ้าตัวหูฟังใส่ไปในถุงนี้ แล้วก็ ปิด ชึบชึบ เดี๋ยวนะ ความสามารถในการปิดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือปิดถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็คือแบบเอาไปให้เป็น gift เป็นของขวัญอะไรแบบนี้ให้คุณแม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีป้าย to from ว่ามาจากใครแบบติดเป็นถุง gift ให้ไปอะไรประมาณนี้นะคะ เออเขาก็อุตส่าห์คิดมาแล้วนะว่าแบบเออมี การห่อของขวัญเผื่อเราอยากจะไปให้ใครต่อนะคะ แล้วก็นี่ไงนี่น่าจะเป็นกระเป๋านะคะ ที่สุดสิ่งสุดท้ายที่อยู่ตรงก้นกล่อง เป็นกระเป๋าเมื่อกี้ที่เขาบอกเป็น tote bag ฟึบ ไหนด้านนี้เขียนว่าอะไร Music is a universal language เขียนสองด้านเหมือนกันนะคะ Music is a universal language แล้วก็อันนี้เป็นตรงสายเนี่ยทำเหมือนเป็น ต้องพูดว่าเหมือนเป็นริบบิ้นนะคะ ก็คือเขียนเป็นชื่อเป็นชื่อเมืองต่าง Bangkok Stockholm ฮ่องกง Paris Tokyo New York โซลสิงคโปร์แล้วก็วน Bangkok แล้วนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋านี้ก็ก็ดีนะ เดี๋ยวนี้คือพิมพ์ใช้กระเป๋าผ้าตลอดเลย เพราะว่าพิมต้องไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว สามีเรามีกระแอมอยู่เนาะไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ต้องใช้ นี่แหละถุงผ้านะคะ เดี๋ยวนี้ต้องมีและต้องติดตัวเสมอนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวพิมเอาทุกอย่างที่อยู่ในกล่อง รวมกันก่อนนะคะ แล้วก็ เก็บใส่ไว้ในเจ้า กล่องที่เขาให้มา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาดูเจ้าตัว นี้กันนะคะว่า เมื่อเปิดแล้วจะเป็นยังไงบ้างแล้วพิมจะสามารถ connect กับโทรศัพท์ได้ไหม <laughs> ใช้โทรศัพท์มาตั้งรอไว้เลยนะคะ ก็คือเข้าใจว่าปกติน่าจะแบบขายในร้านด้วยก็คือเป็นแบบแขวนแขวนแบบนี้นะคะ ที่เขาปกติเขาจะแขวนเป็นแท่งเงี้ยจำได้แล้วแขวนเข้ามาลึกๆนะคะ กรีดเลยนะ ชึบ ชึบ แล้วก็ทางนี้อัน อาจจะบาดตัวเองได้ สุดท้ายอ๋อแล้วก็เป็นลักษณะแบบลิ้นชักแบบนี้นะคะ ดึงออกมา ปุ๊บ ข้างในนี้ก็จะเป็นกล่องเปล่าเอามาวางไว้ด้านนี้ก่อนเมื่อเป็นกล่องเปล่าส่วนขยะไว้ตรงนู้นก่อน อ่าก็จะเป็นอันนี้แหละ เจ้าตัวหูฟังนะคะน่ารักดีเป็นสีขาวๆโอ้ยมีหูเออมีหูแขวนด้วยอะค่ะ มีหูแขวนด้วยเอ้ยนี่น่ารักใช้ได้ เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้วางก่อนนะคะด้านข้างๆนี้จะเขียนว่าเป็นกล่อง accessories นะคะก็น่าจะพวกแบบสายชาร์จอะไรแบบนี้นะเดาเอา มันก็ต้องสายชาร์จนั่นแหละดิฉันมั่นใจ อ่าใช่แล้วนะคะพอเปิดเข้ามาเห็นเลยมี ยู เอส บี ซึบ ยู เอส บี อ่าโอเค ซึ่ง ยู เอส บี อันนี้เป็นก้อน กลมๆคล้ายๆกับเหมือนกับอันที่ใช้ชาร์จ มือถือพิมพ์เลยอะค่ะมันไม่ใช่พวก ที่เวลาเราชาร์จ power bank ทั่วไปในนี้มันเป็นเหมือนที่ที่ชาร์จมือถือพิมพ์เลยนะเหมือนกับเหมือนกับของ iPhone นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้น่าจะมีคู่มือการใช้งาน เออเนี่ยค่ะน่าจะเป็นแบบนี่ไง Owner's Guide นะคะ Owner's Guide ให้มาด้วยอุ้ย Owner's Guide หล่นไปแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันแล้วนะทีนี้แล้วก็อันนี้จะเป็น earbud น่าจะเป็น earbud นะคะก็คือเราสามารถจะเลือกขนาดที่จะมาใส่บนเจ้าตัว หูฟังนะคะเพื่อให้มันฟิตพอดีกับช่องของหูของเราตรงนี้เพื่อที่จะมีเพื่อที่จะได้ใช้ฟังก์ชัน noise cancellation ได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าถ้ายิ่งพอดีเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีถูกไหมนะคะมาดูกันเลยดีกว่าเปิด อ๋อยังต้องแกะสติกเกอร์ก่อน <laughs> เพิ่งเห็นมีสติกเกอร์ด้วยความมันเป็นสีขาวอะค่ะมันใสๆมากๆเลยนะเนี่ยดึงปื๊ดออกมา เป็นสติกเกอร์แล้วมีคำว่า Sudio ด้วยนะวันนี้เห็นปะเห็นปะมีคำว่า Sudio นะคะ วางไว้ก่อน ค่ะถึงเวลาคราวนี้เปิดได้จริงๆแล้วฟึบ กุ้งกิ้งน่ารักอะ คือ ปกติพิมจะมีใช้ของ Bose ที่เป็นสีดำใช้ของเอาจริงบ้านพิมเนี่ยมีหูฟังเยอะยี่ห้อมากคือสามีพิมซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกพิมก็แบบพี่จะซื้อหูฟังอะไรนักหนา <laughs> เอาพูดตรงๆนะแต่ของเขาเป็นเหมือนกับผู้ชายเนาะบางทีเขาชอบ gadget ชอบอะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือดึงขึ้นมาฟึบ เป็นแบบนี้ อ่ะเป็นแบบนี้ นี่คือยัง stun อยู่นะคะ ก็คือเขาจะมีเขียนว่าข้างนี้ข้างซ้ายข้างนี้ข้างขวา ก็คือถ้าเราหันหน้าเข้าหาเราอย่างเงี้ย คือเราอย่างนี้ใช่ไหมเราเปิดปุ๊บ ข้างนี้ของข้างนี้ข้างนี้ของข้างนี้ไปเลย แล้วก็ด้านหน้าจะมีไฟแวบๆ ถ้าไม่ไม่ทราบมองเห็นป่ะนะคะ จะเห็นว่าไฟเนี่ยแวบอยู่ที่อันสุดท้าย แปลว่ามันยังไม่ได้ถูกชาร์จมาไง แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นช่องที่ใช้เสียบชาร์จนะคะ ปุ๊บ แล้วคุณก็เอาฝั่งนี้เสียบกับ power bank หรือเสียบกับ outlet ได้เลย ชอบตรงที่สายชาร์จเนี่ยค่ะ มี marking ชัดเจนไปเลยว่า Sudio เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสายชาร์จอะมันชอบไปปนกับอย่างอื่นปนจนเอาจริงๆพูดแล้วบางทีแบบว่า คือมันพอมันเราของพิมเนี่ยพิมจะมีลิ้นชักนึงเลยที่ใส่พวกสายชาร์จอะสายชาร์จเยอะมากแล้วก็ มั่วไปหมดนะคะเธอถ้าเป็นอย่างเงี้ยดีมากๆเลยนะคะ ไหนดูซิอันนี้คือข้างซ้ายส่วนนี้คือข้างขวา นะคะ นี่ข้างซ้ายนี่ข้างขวา ควรจะใส่แบบนี้ ตอนนี้เหมือนกับเขาใส่เจ้าตัว ตัวบัตรมาให้แล้วนะคะ ตัวบัตรมาให้แล้ว น่าจะเป็นไซส์ พิมพ์ว่าเขาใส่ไซส์ L มาให้นะ S M L ใช่แล้วเนี่ยค่ะ จากที่พิมเทียบอันเนี้ย อันนี้คือเขาใส่ที่เขาใส่มาให้เนี่ยนะคะ Standard Default ของเขาเนี่ย คือจะเป็นไซส์ L นะคะ ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดใครที่ช่องหูเล็กกว่านี้ก็คือมี S มี M ให้เลือก หรือถ้าเกิดว่า เล็กมากๆ เอ็กซ์ เอส ก็มี หรือว่าถ้าเกิดว่าช่องหูใหญ่หน่อยก็จะ เอ็กซ์ แอล ก็มีนะคะ ก็คือ แล้วถ้าเกิดว่าอย่างของพิมพ์เนี่ยพิมพ์ใช้ L ใช่ไหม มันก็จะมีคู่ที่เป็น spare มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามี L มาให้หนึ่งแล้ว แล้วก็สอง แล้วก็สาม คือมีมาให้ถึงสามคู่ด้วยกันนะคะ ไหนลองซิลองลองใส่เข้าไปที่หู ลองใส่ ปกติแล้วพิมเป็นคนที่แบบ ใส่อะไรก็ปวดอะใส่ปวดหูตลอดเวลา เดี๋ยวนะ ใส่แล้วก็จะเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เออใช่ พอใส่ข้างเนี้ยเหมือนแบบเหมือนหูดับไปเลยนะ คือมันคง ใช้ ฟังก์ชัน noise cancellation ทำงานทันที ตอนนี้คือแบบไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองเหมือนกำลังหูอื้ออยู่นะคะ เดี๋ยวนะ แต่ก่อนอื่นต้องต้อง set up ก่อนต้อง set up setting เดี๋ยวจะเซตแล้วจะลองเปิดเพลงจากตรงนี้เลยนะคะว่า มันฟังได้จริงป่ะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าอย่างแรกเลยคือต้องไปเปิด Bluetooth ก่อนถูกไหม ตายแล้วนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องเปิด Bluetooth ก่อน แต่อันนี้เดี๋ยวต้องกดเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ ประเด็นคือมันกดเปิดยังไง เรายังไม่มีประสบการณ์กับเขาเลย เดี๋ยวนะ ยังไงล่ะ มันต้องกดพร้อมกันหรือมันกดทีละข้างก็ได้ นี่แหละค่ะ ความ low-tech ของเรา ตอนนี้ Bluetooth ของพิมพ์ที่โทรศัพท์มันก็เปิดแล้วนะคะ กำลังพยายามจะ pair ว่าจะ pair ติดไหม search สิ เอามากดอยู่ใกล้ๆ <laughs> เพราะว่าบนตัวของ ตัวเคสมันนะคะ คือจะไม่ได้มีปุ่มไม่ได้มีอะไรเลย คือเอาไว้สำหรับเป็นแท่นชาร์จ แล้วก็เป็นเคสเท่านั้นนะคะ ทีเนี้ยขั้นตอนการ pair มันก็ต้องอยู่บนเจ้าตัวนี้แล้วล่ะ ทีเนี้ยปกติอ่ะ มันก็จะมีปุ่มมาให้ ของแบรนด์ทั่วไปเนี่ย ในหนึ่งข้างอ่ะ มันจะเป็นปุ่มปรับ volume up down แล้วก็มีแบบเปลี่ยนเพลง ทีเนี้ยของแบรนด์เนี้ยมีแค่ข้างละหนึ่งปุ่ม พิมก็เลยไม่แน่ใจมันต้องแบบเหมือนกับกดพร้อมกัน เพื่อให้เธอทำงานพร้อมกันหรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยๆลองดู กดกดแล้วก็ปิดปิดเปิดเปิด Bluetooth ตรงนี้นิดนึง มันจะต้องเป็นขั้นตอนที่แบบว่าไม่ง่ายหรอก มันจะต้องใช้เวลายาวนาน สุดท้ายหลังจากพยายามไปไปมาๆแป๊บหนึ่งนะคะ พิมก็เลยเข้าใจว่าเจ้านี่เนี่ยมันมีแบตไม่พอ พิมก็เลยเอา power bank มาชาร์จก่อนนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ ไปพักก่อน ไปชาร์จแป๊บหนึ่ง ระหว่างที่รอเขาชาร์จนะคะ ก็เลยยอมพ่ายแพ้ ยอมก้มลงไปเก็บเจ้า Owner's Manual ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลยมาเจอว่ามันมีการ์ดบอกอยู่ด้านในเรื่องเจ้า Sphere เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ที่เขาพูดถึงว่าจะสามารถที่จะรับประกันนานถึง สิบแปด เดือนเมื่อไปลงทะเบียนที่ Sphere ก็คือเขาบอกว่าภายใน สาม เดือนหลังจากที่ซื้อแล้วเนี่ย สามารถที่จะไปที่ sudio dot com slash sphere นะคะทำให้ เจ้าตัว warranty เนี่ยยืดยืดไปเป็น สิบแปด เดือน เข้าใจว่าปกติอาจจะแบบ สิบสอง เดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาพลิกหลังกล่องบวกกับเอาเจ้าตัว Owner's Guide อันจิ๋วเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือบางมากนะคะ ก็คือพิมพ์มาดูแล้วไอ้เจ้าตัวหูฟังใช่ไหมที่แบบว่าทั้งสองข้างอ่ะ มีแค่ข้างละหนึ่งปุ่มจบไม่มีคือ <laughs> ไม่มีมากกว่านั้นเนี่ยนะ ก็เลย สงสัยอยู่ว่าเวลาที่ปรับเสียงเพิ่มขึ้นลงเนี่ยทำอย่างไรนะคะ แต่เดี๋ยวต้องลองดูเพราะไม่แน่ใจว่าเหมือนกับว่าออกแนวแบบให้เปิดขึ้นลงได้เฉพาะเวลาที่ปรับที่โทรศัพท์หรือเปล่าแต่เขาบอก control ในเนี้ยว่าถ้าเกิดว่าเป็นโหมดฟังเพลงเนี่ยนะคะ เป็นโหมด sound เนี่ย เวลาที่เรา กด ค้างไว้สองวิอ่ะ ค้างไว้สองวิคือเป็นการ activate no, uh, active noise cancelling mode นะคะ ก็คือเรียกว่าจะทำให้เราแบบตัดเสียงภายนอกที่รบกวนเราอยู่อะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดกดหนึ่งคลิกก็คือ play pause นั่นแหละที่เรารู้ๆนะ กดหนึ่งครั้ง play หรือ pause นะ ถ้ากดปึ๊กปึ๊กสองครั้งก็คือ forward ไปเพลงข้างหน้าคือ skip เพลงที่ฟังอยู่ ถ้ากดตึ๊กตึ๊กตึ๊กสามทีก็คือย้อนกลับไปฟังเพลงที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือถอยกลับไป ส่วนถ้าเกิดว่ามีสายเข้ามีสายเข้า ไอ้ที่เจ้าตัวของมันเนี่ยมันก็จะมีตัวลำโพงอยู่แล้วด้วยเลยนะคะ ถ้ามีสายเข้ากดหนึ่งคลิกก็คือรับสาย กด อีกคลิกหนึ่งก็คือวางสายนะคะ ก็คือคลิกเดียวเนี่ยรับหรือวาง แต่ถ้าเกิดกดแล้วโฮเอาไว้สองวินาทีก็คือเป็นการโฮสายนั่นเองนะคะ ซึ่งก็แบบ โฮสายแล้วจะ โฮยังโฮเพื่ออะไรโฮเพื่อไปฟังเพลงก่อนหรือว่ามีคนโทรเข้ามาเพิ่มเติมพิมก็ไม่แน่ใจ ส่วนการ pairing เนี่ยก็คือเป็นการกดปุ่มเดียวกันนั้นนะคะ กดปุ่มเดียวกันนั้นเขาบอกว่า the control light flash red and white ซึ่งเมื่อสักครู่เนี้ย ตอนที่พิมพ์เอาเขามาลองกดอะตอนที่ตอนที่ยังไม่ได้เอา power bank มาเสียบนะคะ ตอนที่ลองกดคือมันขึ้นขาวอย่างเดียวมันไม่ขึ้นขาว ขาวแดงขาวแดงอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะเลยเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าโอเค แปลว่าสงสัยอาจจะแบบพลังหมดถ่านไม่มีหรือเปล่านะคะ แล้วก็เวลาเวลาที่ชาร์จเนี่ย ที่ด้านหน้ากระปุกของมันเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบ อย่างตอนนี้กระพริบมาถึงดอกที่สามแล้วคือเขามีด้วยกันทั้งหมดสี่ดอกนะคะ ก็คือดอกละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย เลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็แต่ละชาร์จเนี่ยเหมือนจะอยู่ได้นานพอสมควร เหมือนกับว่าหนึ่ง ถ้าเกิดเราชาร์จไอ้เจ้ากระป๋องเนี้ยเต็มแล้วอะแล้วเราฟังจนแบตมันหมดที่นี่แล้วเรามาใส่ในเอากลับเขาเอากลับเข้าไป dock เนี่ย ก็คือสามารถให้จะ recharge ได้ถึงสี่รอบด้วยกันนะคะ แต่ว่าแต่ละหนึ่งรอบเนี่ย มันสามารถฟังได้นานมากน้อยแค่ไหน อันนี้พิมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าพิมเข้าไปดูในเล่มอันเล็กนี้ด้วย อันนี้มันจะเป็น Owner's Guide ซึ่งมีแผ่นเดียวแบบนี้เลยนะคะ มีแค่นี้ข้อมูลมีแค่นี้จริงๆ นี่ไง เจอแล้ว <laughs> ผ่านด้านหลัง อ๋อ Charging time หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะคะ ส่วน Charging อืม อ่ะ ตรงนี้ดีมาก Bluetooth range คือ สิบ สิบ เมตร ไม่ไกลมากนะ เอาจริงๆแล้วรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าแค่ สิบ เมตรเนี่ย ว่ายน้ำอาจจะไม่รอด เพราะว่าบางทีว่ายน้ำอะสระแบบ ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เมตรใช่ไหมคะ แล้วก็ operating temperature สิบถึงห้าสิบห้า นี้ปกติ แล้วก็ waterproof เนี่ย เป็นระดับแค่ splash proof นะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดสำหรับพิมพ์ใส่อย่างเงี้ย คือลงน้ำว่ายแค่อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็แบตเตอรี่ earbud แบตเตอรี่ตัวเคส playtime นี่เจอแล้ว playtime ได้ทั้งหมด หก ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โหมด active noise cancelling ตอนที่เล่นดนตรีคือ play เพลงไปด้วยเนี่ย จะได้แค่ สี่ ชั่วโมง แต่เขาไม่ได้บอกว่า หก ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงในที่นี้คือต่อชาร์จหรือต่อ สี่ ครั้งที่ชาร์จจนหมดกระป๋องอันนี้นะคะ เพราะนั้นก็พิมเองก็ไม่ค่อยต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าใจเรื่องอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเทคนิคขนาดนี้นะ แต่อันนี้ก็ต้องถือว่าพยายามเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอกันอีกนิดนึงแล้วกันนะ ให้มันให้มันชาร์จขึ้นมาเต็มสักสักสามดอก ตอนนี้ดอกที่สามยังกระพริบอยู่นะคะ เดี๋ยวดอกที่สามเต็มแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้พอมันครบสามจุดใช่ไหมพิมก็กดตอนนี้จะสังเกตว่าไฟเนี่ยมันกระพริบเป็นขาวแดงขาวแดงขาวแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่มือถือพิมพ์ขึ้นและ อู้สว่างไปเดี๋ยวนะ ลองกดเห็นไหมอ่ะ อืมมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดับแสงลงนิดนึงนะคะ อ่าเนี่ยจะขึ้นเนี่ยนะคะ Sudio ETT อันนี้อันล่างนะคะ ก็คือสามารถจะ pair ได้แล้ว ดีใจมากเลย pair เลยนะคะ pair เลย pair เลย ปึ๊บ คือพอเขา pair ได้แล้วเนี่ยเขาก็จะหยุดแฟลช ขาวแดงนะคะ หยุดแฟลชขาวแดง อันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่พิมจะใส่เข้าไปหู อย่างที่บอกพิมจะเปิดให้ฟังว่า เพลงที่พิมฟังอยู่ตอนนี้คือเพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวนะ ต้องเปิดใน เปิดใน Spotify เพลงที่ฟังอยู่ตอนนี้คือ ดังยังเนี่ย พิมไม่แน่ใจว่ามันต้องเปิดเสียงยังไง มันต้องเปิดเสียงผ่าน ได้ยินไหม อ่ะคริสบราวน์อ้าว Señorita มั่ง นี่ นี่พอกด next song มันก็ขึ้นเองเลยนะคะ Hate That I Love You Rihanna ก็มา เออแล้วได้แล้วว่ะ ดีใจ แต่คือยังไม่มีใครลองโทรเข้ามานะคะ ประเด็นคือถ้ามีคนลองโทรเวลาดังเขาก็ดังพร้อมกันสองข้างนะ ไม่ได้ดังข้างเดียว <laughs> ได้แล้ว แล้วขาตรงนี้ก็ไม่ นี่ก็ฟังเพลงไปด้วยนะคะ ขาตรงนี้มันก็ไม่ยาวเกินไปแต่ก่อนเนี่ยเคยเห็นของบางคนขายาวมาถึงนี่ ก็จะดูใหญ่ไปนะคะ อันนี้ก็คือแบบซ่อนๆนิดนึง ถ้าเลือกเป็นสีดำมาแล้วแบบปล่อยผมนิดนึงก็คือจะปิดไปแทบไม่เห็นเลยนะคะ ตอนนี้รีฮานน่าเต็มหู <laughs> โอเค ได้แล้วนะคะ ฟังต่อฟังต่อนิดนึง ต้องเปิดดังเมื่อกี้พิมลดเสียงหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหูแตกพอดี เสียงดีอยู่นะ แล้วพอยิ่ง อ่าเป็น active noise cancellation ก็เลยโอเคมากๆหูเพลงโบราณไดนาคิงเคยฟังไหมลายลาย สุดยอด วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในการที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร connect Bluetooth device เข้ากับมือถือตัวเองปกติเนี่ย พิมไม่เคยทำเลยพูดตรงๆ พิมเป็นคนที่ low tech มาก พิมจะอัญเชิญคุณสามี พี่ทำให้แมวหน่อยทำไม่เป็นเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอันแรกที่เอามาทำเอง <laughs> ภูมิใจมากภูมิใจไม่มีสาเหตุ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเอาอ่านให้ฟังอีกทีเผื่อใครสนใจอยากได้ ก็ไปลองดูอันนี้จะเป็นรุ่น Sudio ETT นะคะ Sudio ETT เข้าใจว่ามีสีดำสีขาวน่าจะมีสีอื่นด้วยนะนะคะ แต่ว่าที่โปรอันนี้คือเขาบอกว่า ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดอายุ สามสิบ ตุลาซื้อรุ่นไหนก็ได้ในเว็บไซต์โดยใช้โค้ดส่วนลด missPimpaka นะคะ แล้วก็ โปรโมชั่นวันแม่ที่บอกก็คือจะได้เจ้าตัว ที่ใส่การ์ดนะคะ แล้วก็กระเป๋าผ้าเมื่อสักครู่นี้สองอย่างเพิ่มไปด้วย โดย ให้ตั้งแต่ถ้าเกิดว่าไปทำการซื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมถึง สิบสอง สิงหาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่พอใจยินดีคืนเงินใน สามสิบ วัน แล้วก็รับประกันสินค้า สิบแปด เดือน ถ้าเกิดเข้าไปลงทะเบียนที่สเฟียร์ <laughs> นั่นแหละครบแล้วดีใจมากเลยนะคะ ก็เรียกว่าครั้งหน้าเวลาไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพิมจะได้มีหูฟังที่แบบเป็นของตัวเองเพราะปกติพิมจะต้องแบบรับเขาเรียกว่าอะไร รับของเก่าจากพี่ เพราะว่าสามีพิมซื้อมาอยู่แล้วไงพิมก็จะแบบพี่มีหูฟังเหลือไหมอ่ะเขาก็จะมีมีมีเป็นคนที่มีหูฟังเหลือตลอดเวลา เพราะซื้อเละซื้อเทะ แต่พักหลังเนี้ยสามีพิมเขาก็ชอบแบบที่เป็น โออันเนี้ยค่ะที่เป็น headphone เลยแล้วก็เป็นหูใหญ่ๆแล้ว noise cancellation แล้วก็นั่งดูทีวีอย่างตอนนี้เขาก็ใส่หูฟังนั่งดูทีวีอยู่นะคะ เพราะนั้นก็เป็นบ้านที่ใช้หูฟังโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้านใช้หูฟังในบ้านทำนู่นทำนี่ใช้หูฟังอะไรแบบนี้นะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิมต้องไปก่อนพี่หิวข้าวแล้วเพราะตอนนี้มันกี่โมงแล้วอะเนี่ย สี่โมงเย็นแล้วอะค่ะนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย